สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะที่รถสวยรถมือสอง pcccar ราชพฤกษ์นะจังหวัดนนทบุรีวันนี้มีกระบะปีสิบสองมาให้ดูคันหนึ่งแล้วบอกเลยราคาจับต้องได้อย่างแน่นอนเพราะราคาถูกมากๆนะครับ เป็นคันนี้เลยนะเป็น Chevrolet นะครับ Colorado นะ Extended นะครับผมเป็นตัว cab ด้วยนะ สองจุดห้า ปีสิบสอง สวยๆ อย่างนี้บอกเลยสภาพดีมากแล้วตัวนี้มีความลับจะบอกมีของแต่งมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูในรถได้เลยนะเริ่มจากข้างหน้าก่อนไหมข้างหน้าเป็นนี่เลยโครเมียมตัดด้วยตาเชฟสวยๆอย่างนี้เลยนะครับโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับพร้อมไฟตัดหมอกสวยๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตัวนี้มีล้อแม็กให้เรียบร้อยและเป็นขอบสิบแปดด้วยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะแต่งมาเรียบร้อยนะกระจกด้านข้างนี่เป็นโครเมียมด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตรงนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะตัวนี่โลโก้ Colorado ยังอยู่ครบเลยนะครับบอกเลยตัวนี้ค่อนข้างครบนะที่จับเป็นโครเมียมอีกแล้วกุญแจได้แบบอัจฉริยะเปิดรถได้ง่ายเปิดผ่านกุญแจได้เลยนะครับแล้วนี่มีคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะคันนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับโครงสร้างก็ยังใหม่ๆนะเป็นรถปีสิบสองจริงแต่ดูดิยังเหนียวอยู่เลยอ่ะดูดิรูกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับที่เห็นนี่ไม่ใช่อะไรนะฝุ่นนะครับผมแคปก็เปิดใช้งานได้ง่ายนะครับดูดินี่ที่สำคัญที่บอกไปเป็นไงตัวนี้แถมเครื่องเสียงมาแล้วบอกเลยหลายหมื่นอย่างแน่นอนเปิดใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเข้าไปในรถเปิดให้ดูเลยบอกเลยได้เครื่องเสียงแถมไปด้วยนะเครื่องนี้โอ้โหแบบคุ้มๆนี่ได้ล้อแม็กสี่ล้อแล้วนะคันนี้แล้วเป็นสีขาวรอบคันที่สำคัญติดบาร์เหล็กมาให้เรียบร้อยแล้วถ้าใครเอาไปใช้งานเอาไปใช้ได้เลยนะเพราะราคาอยู่หลักสองเท่านั้นสองแสนต้นๆเท่านั้นเองถือว่าถูกมากๆได้ของแถมครบขนาดนี้นะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายไฟท้ายก็ตัดด้วยโครเมียมเรียบร้อยแล้วก็มีปีกนกอันนี้แถมแบบว่าแต่งมาอย่างนี้เลยนะสวยๆอย่างนี้เลย อ่าเขาเรียกนะยี่ห้อโลโก้ยังอยู่ครบนะ แอล ที แซด Colorado อยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการหายไปสักตัวเลยนะครับตาเชฟก็ยังอยู่ครบเลยนะบอกเลยเป็นกระบะ เขาเรียกอะไรนะกระบะราคาถูกอีกคันนึงอ่ะเออถ้าใครหาไปใช้งานรับเหมาก็ได้นะเอาไปขนผักหรือเอาไปใช้งานแบบว่าขายของตามตลาดนัดอยากได้รถอันนี้เอาไปเที่ยวยังได้เลยเพราะมีแคปนั่งได้เยอะด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจต้องรีบมานะเดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถกันบ้างนะว่าใหม่แค่ไหนนะครับเราก็มาอยู่ในตัวรถเชฟคันนี้แล้วนะบอกเลยว่าแม่เป็นเบาะหนังอย่างนี้นั่งสบายสีดำด้วยนะครับดีไซน์ก็เท่ๆอย่างนี้แล้วที่สำคัญที่บอกไปได้เครื่องเสียงแถมมาแล้วเป็นชุดแต่งดูข้างหลังได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ครบครันอย่างแน่นอนเครื่องแต่งเอ้ยเครื่องเสียงเนี่ยแถมมาก็หลายหมื่นแล้วเออบอกเลยนะได้ของแถมเต็มๆอย่างนี้แล้วเครื่องเสียงใช้ได้ปกติเดี๋ยวใช้งานให้ดูเลยนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยเปิดเพลงได้ดูเลยครับเปิดให้เห็นอย่างนี้เลยโอ้โหเป็นไงครับเบสนี่แน่นๆเลยนะบอกเลยได้รถกระบะไปได้ได้ชุดเครื่องเสียงแต่งไปด้วยนี่ค่อนข้างคุ้มคันไอ้ครบคันเลยนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเราเบาเสียงแล้วมาดูส่วนอื่นกันต่อบ้างนะครับนี่ช่องเก็บของก็มีให้แล้วนะครบครันอย่างนี้เลยดีไซน์ก็เป็นสไตล์กระบะของเชฟเลยนะครับผมแอร์ก็มีปรับแบบนวดตาสัญลักษณ์บอกหมดนะมีไล่ฝ้าก็มีนะครับเปิดความเย็นได้นะครับตัวนี้นะนี่ที่เครื่องปรับเครื่องเสียงที่เขาแต่งมานี้ก็มีให้แล้วปรับใช้งานจูนเอาเองได้เลยตามใจชอบนะครับแล้วก็เกียร์ก็ให้เป็น manual นะถ้าใครสายซิ่งนี่แน่นอนขับเข้าเกียร์นี่ถึงอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วที่เก็บของตรงนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้วข้างๆเก็บของได้เยอะเลยนะครับผม ไฟเฟยใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะโหคันนี้บอกเลยค่อนข้างใหม่นะถึงจะเป็นปี สิบสอง ก็จริงนะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วสวยๆอย่างนี้เลยนะได้พวงมาลัย multifunction ด้วยเล่นกับจอเครื่องเสียงได้อีกนะครับผมโอ้โหครบครันจริงๆแล้วตัวนี้ก็บอกว่าไมค์ก็มีอยู่แล้วนะมีถุงอาถุงลมนิรภัยให้อยู่แล้วแล้วก็มีการลื่นไถลให้นะครับมีเบรก เอ บี เอส อะไรมีให้อยู่แล้วนะครบครันจริงๆนะคันนี้ถ้าใครสนใจนะกระบะราคาผ่อนประมาณนี้นะแนะนำเลยนี่ที่สำคัญนี่ก็ครบครันเลยกระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วนะครับเปิดใช้งานได้ง่ายนะแล้วเดี๋ยวเรามาบอกโปรกันในรถบ้างดีกว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้เราบอกโปรกันในรถเลยคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองเออราคา สองแสนหกหมื่น แล้วจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคันนี้แล้วบอกไว้เป็นกระบะผ่อนถูกอีกคันนะครับถ้าใครสนใจนะหารถไปใช้งานจริงๆนะแล้วได้เครื่องเสียงแถมอย่างนี้นะผมแนะนำเชฟคันนี้เลยแล้วบอกเลยที่นี่นะรับประกันอยู่แล้วไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาสอบถามเนี่ยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้นะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับแล้วก็มาอยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้าเชฟคันนี้นะก่อนไปดูเครื่องยนต์เราดูโครงสร้างกันเหมือนเดิมก่อนเลยถึงจะเป็นรถปีสิบสองก็จริงแต่น็อตไม่มีการแกะการถอดนะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบอย่างเงี้ยตัวภาษาอังกฤษ อาร์ เอช อะไรอยู่ครบนะครับรูกลมเรียงตัวสวยงามอย่างนี้เลยกระโปรงเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับแผ่นเขาเรียกนะแผ่นกรองความร้อนนี่ยังไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะสติกเกอร์ตรงคานนี่ยังอยู่ครบเลยนะเครื่องตัวนี้ได้เป็นเครื่อง Chevrolet สองจุดห้า ด้วยนะครับเป็น สองพันห้าร้อย ซีซีกันไปเลยนะก็บอกเลยขนหนักได้ ใช้งานในครอบครัวได้เพราะเป็น cab นะครับผมแล้วที่นี่รับประกันเลยนะไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะคุ้มค่าแน่นอนเพราะราคาถูกมากๆด้วยนะครับผมถ้าใครดูอยู่อยู่ต่างจังหวัดใช่ป่ะอยากออกรถคันนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วมีบริการส่งรถฟรีให้อีกเออโคตรคุ้มเลยนะครับหรืออยู่แถวนี้อยู่แล้วอยากมาลองขับนะครับมาขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์นะจังหวัดนนทบุรีอยู่ตรงข้ามมังกรฟ้าเลยลองมา test drive กันก่อนได้เลยเดี๋ยวพาไปขับกันเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะถ้าใครอยากให้รีวิวรถคันไหนนะเม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะแล้วขอร้องอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับผมถ้าใครกดแล้วเม้นมานะเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนเจ้าเชฟคันนี้นะบ๊ายบาย
ប្រពន្ធនរណាគេណោះ។